สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่ Rakuten กันหน่อยนะคะ ใครยังไม่มี Rakuten ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ Rakuten ทำได้ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม ทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป หน้าตาของ Rakuten เป็นแบบนี้ ใครที่ ยังสมัครไม่เป็นนะคะ ก็ ลองดูนะว่าเขาถามว่าอะไร เขาให้เราใส่อะไรแล้วก็อ่านนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไป การสมัครของ Rakuten สมัครไม่ยาก หน้าตาของ Rakuten จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลามีแบบสอบถามเข้า เขาจะอยู่ประมาณช่วงนี้ เนี่ยเขาจะบอกเลยนะคะว่าแบบสอบถามจะใช้เวลากี่นาที แล้วก็จะได้คะแนนสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ Rakuten ตรงนี้ 1 คะแนนเท่ากับ 1 บาท วันนี้เดี๋ยวจะสอนการแลกของรางวัลของ Rakuten ให้ เอาจริงๆนะคะ Rakuten น่ะนุชอัปเดตบ่อยรีวิวบ่อย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ได้เงินจริง ได้เงินฟรี ไม่เน้นการเชิญเพื่อน แต่ถ้าเราอยากจะเชิญเพื่อนก็ได้ อันไหนที่ เดี๋ยวนะ ถ้าเราอยากแนะนำเพื่อนอย่างนี้ เมนู3ขีดตรงนี้ แล้วก็เขียนว่าเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนคนที่จะถอนเงินหรือจะถอนรางวัลและของรางวัล ให้เรามาตรงนี้ก่อนที่เขาเขียนว่าตั้งค่าบัญชี ในการตั้งค่าบัญชีให้เราไปใส่ข้อมูลของเราให้มันครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ True Money Wallet หรือ เขาเรียกอะไรรหัสผ่านในการล็อกอิน เพราะว่า เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนว่าเป็นของเราจริงๆนะคะ ส่วนการแลกของรางวัลก็คือตามนี้ นี่นะแลกคะแนนสะสม 1 คะแนนเท่ากับ 1 บาท ในการแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet จะเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บาท ของรางวัลอย่างอื่นก็มีนะคะ เลือกเอา ถ้าเราอยากจะแลกของรางวัลเข้า True Money Wallet เขาจะมีรอบการจ่ายรางวัลของเขา ก็คือว่า ถ้าเราแลกวันที่ 1 ไปจนถึง 15 เราจะได้รับเงินภายในสิ้นเดือนของเดือนนั้น แต่ถ้าเราแลกวันที่ 16 ไปจนถึงสิ้นเดือน เราจะได้รับเงินภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป อย่างอันนี้จะเป็นรอบในการแลกครั้งที่ 2 หรือเป็นรอบที่ 2 ก็รอภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป เราถึงจะได้รับรางวัล ส่วนการแลกของรางวัลก็คือตรงนี้ เราก็กดเข้าไป มันจะมีเบอร์ของเราอยู่ ซึ่งเบอร์ของเราตรงนี้จะเป็นเบอร์ที่เราไปตั้งค่าบัญชีอย่างที่นุชได้บอกไว้เมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกคะแนน นี่ การเลือกคะแนนจะเริ่มต้นอยู่ที่ 90 บาท ของนุชตอนนี้แลกได้อยู่ที่ 150 คะแนนนะคะ หรือ 150 บาท เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งรหัส ซึ่งในการส่งรหัสตรงนี้เขาจะส่งรหัส OTP ไปให้เรา 6 ตัวตามที่อีเมลที่เราได้ทำการกดสมัครสมาชิกไว้ หลังจากนั้นให้เราเอาอีเมลที่เราได้มาใส่ตรงนี้ ตอนนี้อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลของเราเข้าแล้วนะคะ นี่ไปดู รหัส OTP แต่ละคนจะไม่เท่ากัน จะไม่เหมือนกัน ให้เราสังเกตอีเมลของเรานิดนึง อันนี้นะ เราก็กดคัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วเราก็เอามาวาง นี่ตรงนี้ วางสิ วาง เสร็จแล้วกดที่คำว่าส่งข้อมูล รายละเอียดก็คือตามนี้ นี่นะ เนี่ยนะคะ เขาขึ้นไว้ว่าจะได้รับเงินภายในวันที่ 15 ของเดือนถัดไป เราก็ติ๊กตรงช่องน้อยๆตรงนี้ แล้วกดที่ยืนยันได้เลย คำขอแลกรางวัลสมบูรณ์ อันนี้เราแลกของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้าบัญชี True Money Wallet ของเราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่เสียค่าธรรมเนียม คลิปนี้ประมาณนี้นะคะสำหรับการสอนการแลกของรางวัลของ Rakuten ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ